ສະບາຍດີอีกก็ข้าพเจ้าสดใสและก็ซ่องซำแบักเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้ากลับมาเฮ็ดคลิปอีกแล้ว
Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody.
อ่ะเนาะทุกคนนี่เราได้อยู่หน้ากล้องแล้วเนาะเออว่ะเราอยู่หน้ากล้องแล้วเราเฮ็ดหยังดีมื้อนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราได้มานั่นเอง
What?
อ่าซึ่งทุกคนได้เห็นแล้วเนาะในรูปโปรไฟล์ไอ้ยเป็นรูปโปรไฟล์เนาะรูปปกคลิปของที่ทุกคนได้เบิ่งไปนั้นนั่นก็คือ วี อาร์ นี่เดี๋ยวมื้อนี้เนาะเราอุตส่าห์มีถึงอีกกล้องหนึ่งเนาะทักทายกล้องหนึ่งแน่น่าเห็นบ่เขาจะตั้งกล้องไว้เห็นเพียงแต่โตเนาะแล้วกล้องนี้จะเห็นหน้าเขาเขาจะต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนี่ช่วงนี้ช่วงอ่านะโควิดอ่าเขาจะต้องป้องกันตัวเองบ่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามหลักก็คือหนึ่งแอลกอฮอล์สองผ้าปิดปากซึ่งเขาอยู่เฮือนเขาบ่ใส่กันได้ตีบ่เนาะผ้าปิดปากนะโอเคกลับมาที่กล้องเดิมโอเคหลังจากที่เราล้างมือไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าก่อนหน่อยหนึ่งก่อนเราจะไปเบิ่ง วี อาร์ เนาะอ่ะฮะโดยเรามีผู้ทดลองมาแล้วหนึ่งคนทดลองก็เฮาอีกเลยไม่ดอกคือเราลองแล้วแต่เราไปถ่ายคลิปมานะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะถ่ายเบิ่งในเนาะ วี อาร์ เราเล่นเกมนี่อย่างเนาะแต่ว่าหมู่เฮาคนหนึ่งก็คืออนุไทยซึ่งได้เล่นไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้ามารีวิว วี อาร์ กันเลยโอเคกล้องนี้จะตัดเอาเลยเนาะแล้วเราจะเอากล้องนั้นเป็นไงเลยโอเคมาเนาะทุกคนเนาะทุกคนพร้อมหรือยังที่จะพบกับ วี อาร์ ของเราเนาะเป็น วี อาร์ แบบรุ่นพิเศษรุ่น limited รุ่นที่บ่มีมาจะใส่เลยนั่นก็คือทาดา <laughs> นี่คือ วี อาร์ ของเราเนาะนี่ทุกคนทุกคนอาจจะเห็นมันแปลกๆตาไปนิดนึงเนาะทุกคนเนาะนี่คือ วี อาร์ ของเราเนาะแบบจำลองที่เราขึ้นมานี่มีบอลไซอย่างดีมีบอลควบหัวนี่นี่คือจุดใส่อะไรโทรศัพท์นี่ วี อาร์ ของเราโคตรเท่บอเฮ้อ <laughs> มาว่าละเขิน วี อาร์ ตัวเองเว้ยว่ามันอย่างดอก วี อาร์ เห็นนะเขาผู้หู้แรงซื้อเนาะถ้าใครหู้ก็แนะนำลงที่กล้องวิดีโอเลยเนาะสงสัยคงจะบ่มีคนเข้ามาเบิ่งดอกคลิปนี้นะบ่เป็นอย่างเนาะเขาเห็นให้เฉพาะคนที่เขาเบิ่งคนที่ติดตามเขาเท่านั้นโอเคเนาะเดี๋ยวเขาเข้าไปสู่ช่วงอโนไทยใส่ของรีวิวกันเลย เกมเริ่มฮอดใส่แล้วพี่
เอา เจ็บตา
อันนี้มัน วี อาร์ นะประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะ นวัตกรรมใหม่ <laughs> วี อาร์ โคตรเหี้ย แต่กระดาษ บอกเลยว่า วี อาร์ นี่รุ่นดี รุ่นหายากของแร
โคตรยากเลย เจ็บตาอีก
<laughs> เอากำลังประดิษฐ์ใหม่
เฮ้ยเจ้าหนู โอ้ ยังเสียงเปลี่ยนแล้วเว้ย โอ้สวัสดีเพื่อน บ๊ายบาย เออ
ให้เสียงได้ไหมคนเบิ่งงอนได้นี่
ฮะ
คนเบิ่งงอนได้นี่ให้เสียงได้ไหม เจอผีเหรอ
ยังยังไม่เจอ เฮ้ย ธรรมดาว่ะ แค่เบสิกพื้นฐานที่ผีเอามาเตะซื่อๆ ไปหักสิ Today you will die โอเค พร้อมตายแล้ว แล้วอ่ะ
จบละ
เออ
จบละ
อ่าเสร็จแล้ว
อ้าวจบไปฮะ
อ่า
บรรยายความรู้สึกให้กล้องฟังดู ลงซอกซัมแบ็กเลย
ก็รู้สึกว่า แต่สิบอกว่า ธรรมดา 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 ตอนตอนท้าย
เขาเขาไม่ได้มาถึงเรื่องคลิปเขามาถึงเรื่อง วี อาร์ วี อาร์ รุ่นเฮ็ดเอง เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงลองรีวิวให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
ขอบอกอย่างแรกก่อนเนาะ อย่างแรกเราจะรีวิว เจ็บตาล่ะ ห้องนี้นี่ โคตรเจ็บตาเลย
โอเคเดี๋ยวไปแก้ให้
เออ บอลเดียวแหละในกระดัง เจ็บเหมือนกัน แล้วกระแสยังเข้านี่อยู่นี่
โอเคเดี๋ยวไปดัดให้มัน
ถือว่าทำได้ดี โอเคเลย ซื้อ ซื้อครับซื้อ
วี อาร์ รุ่นเฮ็ดเอง
มีผีต่อ
เดี๋ยวต้องไปติดตามนำกันเนาะสำหรับมื้อนี้เป็นจังไดกันต้องตีสมกันได้เด้อเป็นเพราะว่าจะว่าจังไดดี I I อะไร วี อาร์ เด้ วี อาร์ โคตรกระจอกเลย วี อาร์
อย่าทำ ดี เอ เนาะ Diy สามารถตามได้โพสต์ทับกัน นี่เนาะโทรศัพท์ใส่ไทย
ไอโฟนหกอัดหน้าจอโอเค
ไอโฟน
บายบายบายคนเนี่ย
บ๊ายบาย
เออเหรอคลิปเฮาบ่ได้ตั้งอะไร สบายดีแค่เด้ สบายดีตอนท้ายนี่ได้บ่ <laughs> สบายดี อ่าเนาะเป็นจังไดกับเอาไทยรีวิวเนาะรีวิวโคตรดีเลย แบบว่าเป็นของ limited ซื้ออีกได้เป็นอย่างนั้น โอเคเนาะนี่แหละคือคลิปสั้นๆที่เราจะมาให้ทุกคนได้รับเบิ่ง วี อาร์ ของเราเนาะ นี่เด้อ นี่ประมาณนี้ เนาะทุกคนเนาะประมาณนี้ ซึ่งมันเล่นได้ดีเลย เล่นได้ดีเลยตามแต่มันจะหนักที่สุดหนักวันนี้ อ่า ก็จบไปเลยเนาะสำหรับการรีวิว วี อาร์ ของช่อง SUMBLACK เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงไวๆนี่เนาะเป็นคลิปที่ เล่น วี อาร์ นั่นเองซึ่งจะเป็นเกมใดติดตามแน่นอนอาจจะเป็นเกม อืมสไลเดอร์บอกเอ้ยมันเป็นสไลเดอร์เกมรถไฟเหาะบอกสินะหรืออาจจะเป็นเกมประจนภัยหรืออาจจะเป็นเกมผีคือแบบเอาไทยเล่นอาจจะเป็นได้เนาะโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบใจครับชมครับเบิ่งเนาะ เป็นยังไงที่ชมกันได้พอเขาจะเอาไปปรับปรุง และเฮ็ดให้ดีขึ้นในช่วงโควิดซึ่ง ใครแนะนำอย่างให้เฮ็ดในช่วงโควิดก็สามารถแนะนำได้เนาะคอมเมนต์เขากับคอมเมนต์ได้เนาะบอกแนวทางที่เขาจะเฮ็ดใน อ่า ในช่วงกักตัวโควิดเนาะซึ่งเขากับโคตรเหงาเลย หมู่เขาก็แซะนำแต่มันก็ มีแต่คนความคิดดีๆ โอเคสำหรับมื้อนี้ ขอลาไปก่อนเนาะไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เข้า วี อาร์ เลย วี อาร์ วี อาร์ วี อาร์